Great venue. It adds so much character. Hazard! It's Salah! Gets.
เลือกเปิดไปทางเสาสองหนึ่งตะโขกมาทางของโมซาลาห์โอ้โห โอ้3-1 3-2เลยครับ
ประตูที่ 5 ของเกมแล้วครับแล้วก็เป็นประตูที่ 2 ของซาร่าในแมตช์นี้ จากฟรีคิกที่โรเบร์ตสันเป็นคนเปิดเล่นเข้าไปนะครับ
ฟิมิโนให้มาที่โมซาลาห์แล้วไล่มา2-5
เอาละครับยังมีความหวังครับลิเวอร์พูลแล้วเป็นประตูที่ 2 ของโมซาร่าในเกมนี้ครับ ในจังหวะนี้เลยนะครับทำได้ดีมากครับแบบการตัดบอลมาได้ครับล้วงมาแล้วก็ ทำให้ บอลกระชอกมาเข้าทางฟิมิโน่ครับแล้วไหลต่อให้ซาร่าจับขวา
สั้นมีโอกาสเปิดเข้ากลางมาแล้ว สกัดไม่ดียิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่เลยครับสกัดไม่ดีเองครับเยลี่พีน่าโดนโมซาร่าครับลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ2-1
เปรี้ยงเดียวหายเลยครับเริ่มจากฟาบินโญ่ครับที่ออกไปที่ทางด้านของโรเบิร์ตสันเปิดเข้ามาครับแล้วเนี่ยครับสกัดมาเข้าทางเองครับโอ้โหเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ เปิดมาแล้วโอ้โหสกัดไม่ดีครับเยลี่มีนามาเข้าทางข้างถนัดของซาร่าด้วยครับ ยิงสวนเปี้ยงเดียวหายเลยครับ โอ้โห
ไอ้ซาร่าโคดี้พักโอ้ยพักเข้าลำของทางซาร่า1-0โอ้โหโคดี้เสียท่าเลยครับ
ดูครับเอาเสื้อคลุมหัวเลยครับเซนเตอร์แบ็ก ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลหาทาง เจาะเข้าไปยังไม่ค่อยได้นะครับบอลยาวลูกนี้จากเฮนเดอร์สันมาจริงๆก็ ไม่ได้อันตรายมากนะเพราะว่าโคดี้ถอยไปทันก่อนแล้วครับ
ฟิมิโน่ คืนได้จังหวะพอดีพอดีกับเคอร์ติสโจนลุยมาลูนิสขึ้นมาทางของโมซาร่าก็ฉลับนิดนิดก็โห1-0ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำจากโมซาร่า
โอ้โห ลูกนี้นี่ต้องชม เนี่ยครับเครดิต ประตูขึ้นนำลูกนี้เคอร์ติสโจนส์ครับรับลูกชิ่ง 1-2 จากฟิมิโน่
ไปมาขวาเลยครับซาร่าลากจี้หาแล้วครับซาร่าซ้ายข้างถนัดลองปั่นลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เห็นบอลออกจากเท้าโค้งนี่ต้องบอกว่า โอ้มิสเตอร์โกเอต้า ต่อให้มีปีกก็ยังยากเลยครับลูกนี้ครับ 7-0 ครับ
นี่ครับบอลพอออกปุ๊บ ยายบอกเรียบร้อย ก็ดูแล้วมันไม่ถึงจริง โอ้7-0ครับ โอ้ดูซาร่ายิงครับและคือมันเป็นเหลี่ยมที่เหลี่ยมถนัด
พอลิเวอร์พูลแล้วครับที่อเล็กซานเดอร์โนไหลมาโจนส์ทางขวาซาร่าโยก ไปซ้ายได้ช่องแล้วก็ 1-0 แล้วครับโมซาร่าโอ้โห โอ้ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ
มาแล้วครับมาประตูของซาร่า เคอร์ติสโจนส์ครับเบียด จังหวะนี้เหลี่ยมเอาชนะทางดิคลันไรซ์มาได้ครับ แล้วโจนส์ก็เป็นคน assist ไปเลยนะครับลูกนี้
ครับ
แนวรับเวสต์แฮม
ฟิมิโน่ดีดมาซาร่าแปรลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับจังหวะจ่ายของฟิมิโน่สุดๆเลยครับแล้วก็ซาร่าปิดเข้าไปอย่างเฉียบขาด
โอ้เป็นลูกยิงที่ไม่ได้แรงครับแต่ว่าน้ำหนักและทิศทางนี่เป๊ะเลยแต่ทางนั้นสุดยอดครับ โอ้ดูทีครับที่ จังหวะของเทนาโนครับเปิดกลับมาแล้วเนี่ยครับจับเหมือนจะยาวแต่นี่ครับคืนกลับมาแล้วนี่โอ้โห คือดีดคืนกลับมาตามสัญชาตญาณครับแล้วซาร่าเนี่ยปั่นโค้งแบบโอ้โหเล่นเอาชไมเคิลนี่ไปไม่ทันครับดูครับ
วัดจังหวะเดียวหลุดขึ้นมาแล้วครับซาร่าจะเบี้ยวออกมาไม่อยู่ครับกระเบี้ยวซาร่าหลุดขึ้นมาซาร่ายิงลงนี้เรียบร้อยครับโอ้โห 2-0 ครับ ว่าลิเวอร์พูลได้ประตูติดๆกันเลย
โอ้โห นี่มาจังหวะที่ จากเลสเตอร์โนดึงจังหวะช้าไปก่อนครับแล้วไหลไปที่ฟาบิโยเบิ้ลไปที่ว่างครับในจังหวะที่ speed ตรงนี้ของโมซาร่าเนี่ยกาเบรียลต้องอาศัยสไลด์กวาดบอลแล้วไปติดโมซาร่าครับไปปั๊มบอลมาได้ที่โอ้โหช่องนิดเดียวครับเท้าขวาของโมซาร่า ยิงลอดขาของแบรนด์เลโน่เข้าไปเลยครับ
แล้วจากสวนลิเวอร์พูลดูว่าซาร่า หรือว่าจะสามารถ ที่จะปิดเกมนี้ของทางโมซาร่าได้หรือไม่ก็4-2 ปิดเกมเลยครับโอ้โห
แมนยูที่ต้องดันกันขึ้นไปสูงนะครับ หลุดเท้าไปนะครับแล้วโดนดักได้ครับโอ้เคอร์ติสโจนส์ครับ จ่ายเร็วนะครับให้ซาร่าครับที่ลากมาตั้งแต่ครึ่งสนามครับ นี่เป็นประตูที่ทำให้ซาร่านี่